สวัสดีครับช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีเปิดเบาะนะครับ ดรีมซุปเปอร์คัพนะครับ สำหรับผู้ที่นะครับทำกุญแจหายหรือว่าลืมกุญแจ หรือว่า กุญแจเสียนะครับไม่มีลูกกุญแจเปิดนะครับ หรือ ล็อกเบาะเสียนะครับไม่สามารถที่จะ ทำการเปิดเบาะได้นะครับอันนี้ผมก็จะมา มีวิธีนะครับแนะนำ การเปิด เบาะนะครับผม ก็ ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนะครับก็ช่วยกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ในลักษณะของ รถตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นดรีมซุปเปอร์คัพนะครับเดี๋ยวผมมาทำ วิธีเปิดเบาะให้ดูนะครับ นี่สมมติว่า กุญแจเราหายนะครับหรือว่าเสียนะครับ เราจะเปิดเบาะได้ยังไงนะครับ ไปชมกันครับ โอเคเริ่ม ทำการ เปิดเบาะดูนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนที่จะ ใช้ไขควงนะครับแหย่เข้าตรงนี้นะครับก็ถอดจะมีน็อตอยู่ข้างล่างนะหนึ่งตัวนะครับ ก็ถอดน็อตตัวล่างออกนะครับ ตัวล่างออกหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้มือดันข้างในออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันอ้าออกนะครับ ใช้ไขควงนะครับ เสียงจิกล่วงแล้วนะครับก็ ใช้ ไขควงนะครับ ดันกุญแจออกมานะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ หลังจากที่เรา เอากุญแจออกมาแล้วครับ ก็ใช้ไขควงตัวเดิมนะครับ เปิดเบาะได้เลยครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ หลังจากที่เราได้เปิดเบาะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ถ้าลูกกุญแจเราหายนะครับ ก็ใช้ตัวเปิดตัวท้ายเบาะเนี่ยนะครับ ไปร้านกุญแจนะครับปั๊มกุญแจใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะมา ประกอบ ใช้ลูกเดิมได้นะครับ ไปร้านกุญแจนะครับปั๊มลูกนะครับแต่ เราใช้ ตัว กุญแจท้ายนะครับไปร้านกุญแจนะครับ เขาก็จะปั๊มมาให้นะครับผม เราก็สามารถที่จะ ทำได้แบบนี้ได้นะครับ ก็จะข้างในก็จะมีเดือยครับมีเดือยอยู่นะครับ ใช้ไขควงตัวเดิมนะครับเขี่ยเข้าไปนะ ก็เปิดเบาะได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะ ถอดนะครับแล้วก็จะมาดู ที่ประกอบเข้าไปนะครับหลังจากที่เรา ได้กุญแจมานะครับ สมมติในกรณีกุญแจหายนะครับ ถอดคืนก็ไม่ยากครับก็ ตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะมีน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวแปะนะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปถอดให้ดูนะครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะในลักษณะแบบนี้นะ ก็หลังจากที่สมมติว่าเราได้กุญแจมาแล้วนะครับ สมมติว่าเราปั๊มมาเสร็จแล้วนะครับก็ใส่ เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีตำแหน่งนะครับ รอยบาก เข้าร่องพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ แหวนล็อกตัวแรกนะครับเข้าไปก่อน ให้อยู่ตามลักษณะร่องกุญแจพอดีนะครับ นี่นะครับ กดตามเข้าร่องอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวล็อกตัวนอกนะครับให้หงายหน้าขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปเลย ก็ ช่วงดันก็ออกแรงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็จะเข้าล็อกแบบนี้นะครับผม จะเข้าล็อกแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราประกอบ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ประกอบเข้าไปที่รถได้เลยนะครับ เราก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมี เดือยตรงนี้นะครับ เราก็ลอง ลูกกุญแจนะครับ สมมติว่าเราปั๊มมาแล้วนะครับก็ลองดูนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตนะครับ เปิด เบาะหลังนะครับ ลักษณะของกุญแจหายนะครับว่าเปิดยังไงนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมก็ทำคลิปมาให้ดูนะครับ เพื่อมีประโยชน์สำหรับใครนะครับ ที่ทำกุญแจหายแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดเบาะ อยู่บ้านไกลอะไรเงี้ยสามารถที่จะถอด กุญแจท้ายเบาะนะครับไปปั๊มที่ร้านกุญแจได้นะครับผมโดยไม่ต้องยกรถไปหรือว่า เอารถไปที่ร้านเพื่อให้มันเสียเวลานะครับสามารถที่จะถอด ในลักษณะแบบนี้ไปได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถที่จะปั๊มกุญแจกลับมาใช้งานได้นะครับผม ก็ถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับช่างยุทธThailandนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ